ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพ พระอาจารย์พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอโอกาสคณะสงฆ์พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณร ทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ นั่งอยู่ใน บนศาลาแห่งนี้ ที่ช่วยจัดแจงภัตตาหาร เช้าเพลทุกๆวัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ จนปีใหม่ วันนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพล และน้ำปานะ คือคุณสิทธิชัยกิจวิวัฒน์ ทำบุญ คล้ายวันเกิด พระครูปลัดชัยนรินทร์ ชยวัฒนเมธี วัดดงฤาษี ได้จองเป็นเจ้าภาพ ทั้งสามเวลาในวันนี้ อาตมาภาพก็ ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิการะตอบแทนในน้ำจิตน้ำใจ ของคณะท่านเจ้าภาพในวันนี้ ก็ขอ พูดธรรมะ เพื่อเป็น ปฏิการะตอบแทน แก่คณะท่านเจ้าภาพ ในวันนี้ จะได้ประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ทางคณะเจ้าภาพสักเล็กน้อยพอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ธรรมดาว่า บุคคล ผู้อยู่ครองเรือน ก็ปรารถนา ความสุข กัน ทั้งนั้น แต่ว่า จะทำอย่างไร ให้ชีวิต ของการอยู่ของฆราวาสนั้น ประสบความสุขความเจริญ เจริญทั้งใน หน้าที่การงาน เจริญทั้งฝ่ายโลกธรรมและ ฝ่ายทั้งทางโลกและทางธรรมได้อย่างไร เพราะว่าลำลำพังหาเลี้ยงชีพนั้น ก็ยากแสนยากอยู่แล้ว ไหนจะ ประคับประคองให้อยู่ใน รูปแบบกฎระเบียบของสังคมอันมีกฎหมาย อันนั้นก็ยากยิ่งไปกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะฝากธรรมะสี่ข้อสี่ประการ ก็คือคฤหัสถธรรมสี่ เพื่อเป็น เครื่อง ให้ญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ลองดู เพื่อจะทำให้ชีวิตนั้น ได้ประสบความสุขความเจริญ ตามที่ตนหวัง บ้าง ตามสมควร ธรรมะสี่ประการ นั้นก็คือหนึ่ง สัจจะ คือความจริง ธรรมะคือการฝึกฝน สาม ขันติความอดทน สี่ จาคะความเสียสละ ข้อที่หนึ่งนั้น สัจจะคือความจริง จริงในที่นี้ก็คือ อาจจะแบ่งเป็นสามระดับก็คือ ความจริงใจความซื่อตรง สถาบันครอบครัวถ้าไม่มีความจริงใจความซื่อตรงต่อกันในระหว่างสามีภรรยา ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ครองเรือนกันได้ มีแต่จะระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันไม่เว้น ถ้ามีสัจจะความซื่อตรง ต่อกันแล้วไซนะ ก็จะอยู่กันอย่าง มีความสุข การอยู่ของฆราวาส การอยู่ครองเรือนนั้น ก็จะประสบความสุข แต่ที่สองก็คือพูดแต่ความจริงนะ ไม่พูดสิ่งที่เป็นหล่อแหละ ไม่พูดคำส่อเสียด ไม่พูดคำเพ้อเจ้อ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือ องค์กร ที่เรากำลังทำงานอยู่ ไม่พูดให้ร้ายป้ายสีคนอื่น อันนี้ก็คือความจริง ก็ทำให้องค์กรนั้น การทำงานอยู่ในองค์กรนั้นมีแต่ความสุข แล้วก็ทำจริง หมายถึง ตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้ ปีนี้สมมุติว่าตั้งใจจริงว่า จะงดการดื่มสุรา ก็ตั้งใจจริงอย่างนั้นทำไปจนทุกวัน อันนี้ก็คือความจริง ถ้าประกอบใครก็ตามบุคคลใดใครก็ตาม ถ้าประกอบด้วยความสัจจะตรงนี้แล้ว ถือสัจจะตรงนี้แล้วนะ ก็สามารถที่จะทำให้ ทั้งตนเอง คนรอบข้างประสบความสุขไปด้วย ตนเองปฏิบัติธรรม ก็ถือว่า ทำตนเองและคนอื่นคนรอบข้างนั้นน่ะ ให้ได้รับความสุขไปด้วย หลวงปู่คูณนะ ท่านจะพูดว่าคาถาของท่านว่าสัจจะสัจจังอธิฐามิ อันนี้ก็น่าพิจารณา ธรรมะข้อที่หนึ่งคือความจริง เราลองไปใช้ปฏิบัติดู จริง ธรรมะข้อที่สองคือธรรมะการฝึกฝน การฝึกฝนตน ชีวิตของฆราวาส จะต้องมีการปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา จะอยู่เฉยอย่างเดียว ไม่ได้ ต้องมีการพัฒนาตน ขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงจะรุ่งโรจน์ จะถึงว่าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถึงจะ เช่นวัฒนธรรมองค์กรบางอย่างอาจจะไม่ กระตือรือร้น แต่ว่าถ้ามีการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ก็สามารถที่จะตนเองนั้นอาจจะยกระดับองค์กรนั้นเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าฝึกฝน ในด้าน ความสามารถอย่างเดียว แต่ฝึกฝนในด้านจิตใจ ต่างคนต่าง หลายพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันในองค์กรนี้ องค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยก็ก็มีความคิดความอ่านแตกต่างกันไป มีการประพฤติปฏิบัติการพูดการแสดงออกนั้นก็แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าขาดธรรมะข้อนี้นะก็ถือว่าการไม่ปรับตัวเข้าหากัน องค์กรนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ หรืออาจจะ ไปไม่รอดก็เป็นได้ แต่ถ้า เอาธรรมะธรรมะการข่มใจการฝึกไว้เนี่ยเอาไป นำไปประพฤติใช้ในองค์กร ก็สามารถที่จะทำให้องค์กรนั้นยกระดับขึ้นได้ สามขันติความอดทน อันนี้เราจะ เป็นธรรมะที่คุ้นหูกันประจำนะเราจะได้ยินคำสุภาษิต ทั่วไปว่าขัน วิริเยนะก็ได้นะวิริยะเป็นเป็นไวยพจน์ของขันติอีกอย่างหนึ่ง ความเพียร ขันติเป็นสิ่งที่จำต้อง ใช้ ทุกๆวันก็ว่าได้นะทุกๆวันก็ว่าได้แม้แต่ตื่นนอนอยู่ในอิริยาบถต่างๆ เราต้องใช้ขันติเป็นตัวนำอยู่แล้ว เช่นทุกวันนี้แล้วเริ่มเริ่มตื่นขึ้นมาเราก็ได้ประสบกับสิ่งที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ปรารถนาและไม่ไม่ ไม่ตรงใจ ก็จะทำให้เกิดอาการ ไม่สบอารมณ์อาจจะสบถไปบ้างออกไป ขันตินี้ก็ ช่วยให้ พวกเรานั้นอยู่ด้วยกันอย่าง ราบรื่นนะ แม้เพราะว่า เราก็อยู่กันหลายคนนะสมมติว่าไปที่ทำงานหลายครอบครัวอาจจะเจอปัญหามาไม่เหมือนกัน อาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็อาศัยขันติความอดทนนี่แหละทำให้องค์กรนั้นอยู่ กันอย่างร่มเย็นมีความสุขไม่ใช่เฉพาะแต่การใช้ขันติในการข่มอารมณ์เท่านั้น ขันติในการ ทำมาหากินนะแต่อาบเขาเรียกว่า อาบเหงื่อต่างน้ำออกไปทำงาน อันนี้ก็ต้องใช้ขันติ ในการสู้ การทำงานในแต่ละวัน ถ้าผู้คนไหน อาศัยขันตินี้แล้วทำงานก็อาจจะรุ่งโรจน์ ในหน้าที่การงานของตนได้ แม้แต่การปฏิบัติธรรมก็ต้องอาศัยขันตินี้แหละเป็นตัวนำ ข้อสุดท้ายก็คือจาคะความเสียสละ ไม่ใช่เฉพาะเสียสละวัตถุสิ่งของ อย่างเดียวอาจจะสละถึง เวลา เช่นญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาเสียสละเวลา มาช่วยจัดแจงภัตตาหาร ในวันนี้ก็ถือว่าใช้ใช้ ใช้ปฏิบัติธรรมะข้อนี้อยู่คือจาคะ ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตอาสาก็เป็นได้ จาคะนี้มีอยู่ในองค์กรใด ก็จะทำให้องค์กรนั้นนะ มั่นคงยิ่งขึ้น เช่นนะถ้าว่าหัวหน้าเนี่ยไม่มีการ เสียสละ อะไร อาจจะไม่มีโบนัสเลยอะไรเงี้ยเสียสละแบ่งปัน ในแต่ละวัน อาจจะไม่สามารถที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกน้องไว้ได้ แต่องค์กรไหนที่มีการเสียสละ องค์กรนั้นก็จะอยู่ยั่งยืนลูกน้องก็จะเยอะนะเป็นคนที่ เรียกว่าหัวหน้าก็เป็นที่รักของลูกน้องเมื่อหัวหน้าได้มีการสละแบ่งปัน ปกติคนไทยก็มีทำข้อนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว สละสิ่งของของตนให้แก่คนอื่นอย่างเช่น โครงการอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวงในปีนี้ ที่วัดป่าราชรามก็ได้ อาศัยน้ำจิตน้ำใจของทายกทายบดีทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่ได้ทราบข่าว ก็ ก็ช่วยกันสละทรัพย์ กำลังทรัพย์ที่ตนหามาได้โดยชอบธรรม มาเป็นค่าภัตตาหาร เลี้ยงพระภิกษุสามเณรให้ กำลังกายกำลังใจในการเล่าเรียนหนังสือ ทำหน้าที่ของตน ให้ รุ่ล่วงไปด้วยดี อันนี้ก็คือจาคะ เพราะฉะนั้นทำสี่ข้อสี่ประการที่อาตมาภาพได้ นำมาเป็นธรรมบรรณาการให้แก่ญาติโยมทั้งหลายนำไปประพฤติปฏิบัติในวันนี้ก็คือสัจจะความจริงใจ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตนเองและคนอื่นธรรมะการฝึกฝนการข่มใจ ขันติการอดกลั้นต่ออารมณ์ที่มากระทบ อดกลั้นต่อความเหนื่อยล้าในแต่ละวัน แล้วก็จาคะความเสียสละเสียสละเวลาสิ่งของ ที่ตนหามาได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพ ได้นำข้อธรรมะมาเป็นธรรมะบรรณาการแล้ว ก็ขอเอ่ยอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกับทั้งคุณงามความดี ที่ญาติโยมได้บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากมาดแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นของท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อและมีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพาน ในการอันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ หมดจ้ะ